วันนี้พี่เสื้อฟ้าขอพาทุกคนย้อนอดีต ย้อนเวลากลับไปสักนิดนึงครับ 20-30 ปีเท่านั้นแหละ เพื่อทำความรู้จักกับแบรนด์ที่มีชื่อว่า ASUS เมื่อก่อนบางคนเรียก ASUS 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 ยังมีเลย ASUS ก็มี 4 5 ชื่อที่เรียกกัน เอาเป็นว่าเข้าใจไปในทิศทางเดียวกันแหละครับว่ามันคือ ASUS ASUS คือ ASUS Tech ทุกคนรู้จักแน่นอน เพราะว่าเขามีให้เห็นทั้งการ์ดจอ ทั้งเมนบอร์ด รวมไปถึงโทรศัพท์ หน้าจอ โน้ตบุ๊ก มีเยอะขนาดนี้แล้วดังขนาดนี้ มันจะไม่รู้จักได้ไงไม่รู้จักได้ไงไม่รู้จักได้ไง
มันจะ ไม่
เราย้อนไปในปีที่เขาก่อตั้งก่อนเลยครับ 1989 ตอนนั้นผมก็น่าจะสัก 4-5 ขวบโดยประมาณ ยังดีดลูกแก้วอยู่เลย เอ๊ะ หรือยังโดดหนังยางอยู่วะ มันจะมีทีมอยู่ทีมหนึ่งครับที่เขาแยกตัวออกมาจากบริษัทที่ชื่อว่า Acer Acer ทุกคนก็รู้จักอยู่แล้ว ณ วันนั้นมีจอห์นนี่ฉี เทชู เจอรี่เชน ณ วันนี้สภาพเขาเป็นยังไงบ้างผมก็ไม่ชัวร์ เพราะว่าไม่เคยเจอกันแบบตัวเป็นๆ เคยแต่เห็นรูปเวลาไปบริษัท ASUS เขาแยกตัวออกมาจาก Acer แล้วก็มารวมหัวกัน แล้วก็แบบเฮ้ย กูว่านะมึงเราน่าจะทำเมนบอร์ดว่ะทำขายเองแม่งเลย เพื่อที่จะไปลงขายให้กับพวกบรรดา Desktop PC รวมไปถึง user ทั่วไปนะครับ ณ ตอนแรกเขาทำแค่เมนบอร์ดไม่กี่รุ่นเพื่อมาขาย และก็เน้นเป็นเมนบอร์ดที่แบบ High Quality เลย เพราะเมื่อก่อนเอางี้ มันไม่มีตัวล่างตัวกลางตัวบน มันมี segment เดียว ไม่มีแยกซีรีส์ด้วย เน้นทำแต่เมนบอร์ดแล้วก็ขายขายขาย แล้วผมว่า ASUS มาถูกทางในช่วงแรกเลย เสร็จปุ๊บพอในช่วงปี 2000 ครับ มีการเปลี่ยนแปลง ASUS เริ่มที่จะผลิต product อื่นที่นอกเหนือจากเมนบอร์ด เริ่มมีการ์ดจอมาบ้างเล็กน้อย เริ่มมีโน้ตบุ๊กมาบ้างนิดหน่อย นี่แหละครับ เป็นช่วงที่ก้าวผ่านความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมาก ก็คือช่วงหลังปี 2000 ช่วงนั้นมีอะไรครับ Y2K และกระโดดมาในช่วงปี 2005 2006 2007 ช่วงนี้ครับ คนไทยรู้จัก ASUS ROG เขามาแบบงงๆครับ Republic of Gamer ตอนแรกผมได้ยินชื่อผมก็แบบอะไรวะ คืออะไรวะ ตอนนั้นไม่ใช่ดวงตา ROG นะครับ คนไทยงง คืออะไร อ๋อ สรุปคือมาเป็นซีรีส์ Gamer Republic of Gamer วิถี Gamer นั่นแหละ จนมาถึงช่วง 2010 มาอีกครับ ไม่จบไม่สิ้นนะเมนบอร์ดไม่พอแล้ว การ์ดจอไม่พอแล้ว ทีนี้พี่แกเริ่มมาเน้นหน้าจอมอนิเตอร์ครับ เป็น gaming monitor ไม่พออีก gaming gear ครับ เมาส์ คีย์บอร์ด หูฟัง แต่ต้องยอมรับนิดนึงว่าณตอนนั้นเนี่ยช่วง 2010 กว่าๆเนี่ย ASUS อาจจะไม่ได้รับความนิยมมากสักเท่าไหร่ในเรื่องของ gaming gear เพราะ 1 gaming gear ของ ASUS มีราคาแพงครับ เพราะมันมาหลักๆก็คือเป็น ROG และณช่วงเวลานั้นน่ะมีหลายแบรนด์มากๆ มีประมาณ 15 แบรนด์ 20 แบรนด์เลยที่ทำ gaming gear ออกมาแข่งกัน User อาจจะมองว่า ASUS Gaming Gear ราคาสูง พอสูงปุ๊บบาง User นะครับหลายๆ คนก็ไปเลือกหาแบรนด์อื่นที่เป็น Gaming Gear เหมือนกันนะครับแล้วเข้ามือมากกว่า ASUS ก็เลยเหมือนกับว่าค่อยๆ ลดความสำคัญหรือว่าลด priority ของ Gaming Gear ลงไปเรื่อยๆ จนมาถึงปัจจุบัน แต่ครับแต่อย่างอื่นที่ ASUS ROG ทำก็มีเพิ่มอีกนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับลายผลิตโทรศัพท์ gaming นะครับรวมไปถึงมาใส่ใจรายละเอียดในเรื่องของการ์ดจอมากขึ้นอ่ะเมนบอร์ด ROG กูจัดหนักมากขึ้น จากดีไซน์ที่เป็นนกฮูกไม่ใช่แล้ว เริ่มมาเป็นดวงตาแล้ว ชัดเจนเลยทีนี้กูยกระดับ ROG ขึ้นไปโหดสัตว์หนักกว่าเดิมอีก ซึ่งจริงแล้วเขาก็มี TUF เว้ย TUF เนี่ยนะ ตอนแรก ๆ ที่เปิดซีรีส์นี้มาเพื่อขายเนี่ยนะครับ หน้าตามันยังไม่ได้ดูบึกบึน มันยังไม่ได้ดูทะมัดทะแมงขนาดนั้น แต่ในช่วงหลังๆมาเนี่ย TUF ทำอะไรออกมาที่ดีไซน์เข้าท่ามากกว่าเดิม เหมือนกับว่ามี feedback อะครับ พอมี feedback ปุ๊บ ก็เอา feedback จาก user เริ่มมาแก้ไข ปรับแต่งในเรื่องของดีไซน์ให้มันดูทะมัดทะแมงขึ้น ดูแล้วแบบเฮ้ยมีความสวยงามมากขึ้น จนณวันนี้เอาจริงๆเลยคือ ASUS TUF ก็ตีคู่รูคีตาม ASUS ROG มาเลยแล้วราคาถูกกว่าเยอะด้วย อีกอย่างก็คือ Prime Series เน้นเมนบอร์ดมีการ์ดจอนะครับ Prime ก็จะเน้นไปในเรื่องของการใช้งานพื้นฐานทั่วไป ดีไซน์ที่เรียบๆง่ายๆ อีกหนึ่งซีรีส์ที่ขาดไม่ได้ Pro Art Creator อันนี้ก็ไม่เบาครับ เขาแยกชัดเจนมาเลยว่า Pro Art Creator จะออกมาเพื่อเน้นขายให้กับกลุ่มคนที่เป็นสาย Creator เน้นเป็นทำคอนเทนต์ เน้นสายงานตัดต่อออกแบบ 3D เพราะ Pro Art Creator มีช่องมี interface ในการเชื่อมต่อที่เยอะกว่า Gaming Series ASUS ROG ที่เป็น Gaming Notebook หลายๆคนเคยซื้อใช้อยู่แล้ว ผมเองก็มีเนี่ยวางอยู่ข้างหน้าเนี่ย ตัวหนึ่งเริ่มตั้งแต่ประมาณ 30,000 กว่าบาทเดี๋ยวนี้นะครับ มีดัน 50,000 กว่า 70,000 กว่า 80,000 กว่าแสนกว่า 200,000 ก็เคยเห็นมาแล้ว Gaming Notebook ของ ASUS เขาจะเน้นในเรื่องของ CPU ที่แรง การ์ดจอที่แรง แรมเยอะ และที่สำคัญคือ Cooling ชุดระบายความร้อนในตัวโน้ตบุ๊กที่ ROG ใส่มาให้แบบจัดเต็มเขาเคลมเลยว่า Gaming Notebook เขาคือแรงไม่ร้อน แต่ถามว่าร้อนไหม มันก็ร้อนนะครับ แต่ชุด Cooling เขาเอาออกไว เท่านี้ปัญหามันก็จบ ส่วนที่ทำให้ ASUS เจริญเติบโตมาได้ถึงทุกวันนี้นั่นก็คือ 1 เรื่องคุณภาพ อาจจะมีบางช่วงบางจังหวะ ที่อาจจะมีหลุด QC บ้าง แต่หลังๆมาเนี่ยค่อนข้างที่จะไวในเรื่องของการปรับ ในเรื่องของการแก้และพัฒนาที่โดดเด่นเลยคือเรื่องของดีไซน์ครับทีมพัฒนาของ ASUS เนี่ย ผมบอกอยู่หลายๆครั้งว่า ASUS แพงเพราะอะไร เขาหนักไปในเรื่องของดีไซน์ Astral 5090 Astral 5080 ใครบ้างไม่รู้จัก ไม่ได้หมายความว่ามันแพงเลยต้องหยิบมาพูดนะครับ แต่ผมจะบอกว่ามันคือดีไซน์ของการ์ดจอที่คนทั่วโลกทวินหาและใฝ่ฝันว่าจะได้มันมาครอง ผมก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ราคามันจะลงมาแบบปกติ หรือมันจะเป็นราคาที่ถูกลงมากกว่านี้ อาจจะต้องรอถึงปีนึง หรืออาจจะเป็นปีหน้า อันนี้ตอบไม่ได้จริงๆ แต่เอาเป็นว่า ASUS กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ กว่าที่จะมี ROG ได้ขนาดนี้ คนทั่วโลกเวลามีงาน Computex เวลามีงานCES บูธ ASUS ROG จะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่อลังการ และจะเป็นบูธที่ คนเวลาไปงาน จะวิ่งเข้าไปหา ASUS ROG เป็นบูธแรก ผมเองก็หนึ่งในนั้นครับ และถ้าชอบให้พี่เสื้อฟ้ามาย้อนอดีต เล่าอะไรสนุกสนุกเพลินๆแบบนี้ คอมเมนต์ได้นะครับว่าอยากให้ผมทำเรื่องอะไร และที่สำคัญครับ อย่าลืมครับ กดไลค์กด Subscribe กด Follow กดแม่งทุกอย่างเท่าที่จะกดได้ คนละทีพอนะจ๊ะ